สิ่งมีชีวิตโบราณที่ทรงพลังและแข็งแกร่งมาก บางก็ตัวใหญ่ร่างกายกำยำมีความแข็งแรง บางก็รวดเร็วจนมนุษย์อย่างเราแทบจะมองไม่ทัน แถมอิทธิฤทธิ์ของเจ้าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ แทบจะพูดได้เต็มปากเลยว่าไม่มีใครสามารถเทียบเคียงได้ ไม่ว่าจะเป็นผืนดิน ผืนน้ำ หรือแม้กระทั่งท้องฟ้า เจ้าสิ่งนี้ล้วนแต่ปกครองมันอยู่ทั้งหมด ซึ่งสิ่งมีชีวิตนี้ก็ไม่ใช่สิ่งอื่นใด มันคือมังกร สัตว์เทพโบราณที่มีพลังอำนาจมหาศาลนั่นเองครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องเล่าบันทึกของโลกในช่อง World Memory กันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับมังกร เจ้าสิ่งมีชีวิตที่สุดแสนจะทรงพลัง แทบทุกพื้นที่บนโลกล้วนแต่มีเรื่องราวของเจ้ามังกรอยู่ทั้งนั้น แต่ในวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับเจ้ามังกรตัวหนึ่งในแถบยุโรป ซึ่งเจ้ามังกรตัวนี้ก็มีชื่อเสียงที่โด่งดังอยู่พอสมควรทว่าก่อนที่เราจะไปลงลึกเรื่องมังกรตัวดังกล่าว ผมจะขอเท้าความเรื่องของมังกรให้กับทุกคนได้ทราบกันก่อนนะครับ มังกรหรือในภาษาอังกฤษที่เรียกว่าดราก้อน เป็นคำที่มีรากศัพท์มาจากภาษากรีก จากคำว่าดรากาที่แปลว่างูขนาดใหญ่ โดยที่ลักษณะเฉพาะของมังกรทั่วๆไป ก็มักจะถูกเล่าขานเป็นสัตว์ที่มีสายตาแหลมคม มีความฉลาดสุขุม แถมยังมาพร้อมกับฤทธิ์เดชและพลังอำนาจมากมาย ส่วนใหญ่มังกรโดยทั่วไปก็จะสามารถบินได้ และถ้าเป็นฝั่งมังกรตะวันตก ลักษณะปีกของมังกรที่บินได้ก็จะเป็นผังผืดเหมือนกับค้างคาว พวกมันจะเน้นการบินขึ้นลงแบบแนวดิ่ง ซึ่งว่าถึงแม้ขนาดของพวกมันจะมีความใหญ่โตมาก ทว่าความรวดเร็วของพวกมันก็ใช่ว่าจะลดน้อยถอยลงไป แถมมังกรที่มีลักษณะพิเศษแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็จะสามารถพ่นไฟออกจากปากได้ หรือถ้าไม่ใช่ไฟก็คงจะเป็นสิ่งอื่นๆ ที่ไม่ได้อันตรายน้อยลงไปกว่าไฟเลย มังกรมักจะมีนิสัยคล้ายกับสัตว์เลื้อยคลานชนิดอื่น พวกมันจะวนเวียนอยู่ในอาณาเขตของตัวเองคอยปกป้องเขตที่ตัวเองดูแล การกินอาหารก็จะกินนานๆครั้ง ทว่าแต่ละครั้งที่มังกรออกหาอาหารมันก็ไม่ใช่จำนวนที่น้อยเลย ของโปรดของเจ้ามังกรก็มักจะเป็นวัวแกะ หรือสัตว์อื่นๆที่พอจะทำให้มันอิ่มได้ แต่ในบางครั้งถ้าเกิดมันไม่สามารถหาอาหารได้ตามที่หวัง มนุษย์หรือคนทั่วไปก็ถือว่าไม่ได้แย่มากนักสำหรับพวกมันตำนานในยุคสมัยนั้นได้กล่าวไว้ว่ามังกรเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอายุยืนนาน มันจะจับคู่เพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งภายในระยะเวลา หนึ่งร้อย ปี เรียกได้ว่ากว่าที่มังกรจะสืบพันธุ์และสามารถออกลูกออกหลานมาได้ก็ต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานมากๆ ทำให้เจ้ามังกรเป็นสิ่งมีชีวิตที่หายาก ไม่ใช่ใครที่ไหนที่อยากเจอก็จะเจอพลังอำนาจของมังกรแต่ละสายพันธุ์ล้วนแต่มีมากน้อยแตกต่างกันไป ทว่ายังไงซะถ้าขึ้นชื่อว่ามังกรมันก็ต้องมีความที่แข็งแกร่งมากๆ ถึงขนาดที่มนุษย์อย่างเรานำสัญลักษณ์ของมังกรมาใช้แสดงถึงพลังอำนาจ หรือความแข็งแกร่งของตน ทำให้เมื่อใดที่ได้เห็นสัญลักษณ์ของมังกร ทุกคนที่ได้เห็นก็ล้วนต่างคิดไปในทางเดียวกันว่าคนคนนั้นต้องแข็งแกร่ง ทว่าถึงแม้ว่ามังกรจะสื่อถึงพลังอำนาจและความแข็งแกร่งอย่างที่กล่าวไปแต่เมื่อเวลาล่วงเลยผ่านมาจนยุคคริสตศักราชเข้าปกครองแทบทั่วยุโรปมังกรก็ถูกลดทอนความยิ่งใหญ่และความน่าเกรงขามจนสุดท้ายก็เหลือเพียงแค่ความเป็นสัตว์ชั่วร้ายที่ต้องถูกมนุษย์กำจัดแค่นั้นแถมมนุษย์ที่สามารถกำจัดมังกรเหล่านี้ได้ก็จะได้รับความยกย่องจากผู้คนมากมายถึงขนาดที่ในบางตำนานเรียกคนเหล่านี้ว่าวีรบุรุษเลยด้วยซ้ำแต่ในบางพื้นที่ก็ยังมีความเชื่ออยู่ว่ามังกรเป็นสัตว์กึ่งเทพพวกมันจะคอยบันดาลความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่ที่อาศัยอยู่แถมยังคอยปกปักรักษาภัยอันตรายที่ย่างกรายเข้ามาเลยทำให้มีผู้คนไม่น้อยที่นับถือและบูชามังกรศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ตัดภาพไปที่ความเชื่อเรื่องมังกรของชาวตะวันตกพวกเขามีความเชื่อว่ามังกรนั้นมีอยู่มากมายหลายประเภทโดยที่สามารถจำแนกออกมาเป็นได้ประมาณหกแบบประเภทแรกเป็นมังกรที่ถูกเรียกว่าดราก้อนลักษณะจะเป็นมังกรที่มีรูปร่างเหมือนกับสัตว์ไร้คานคล้ายกับกิ้งก่ามีปีกเป็นผังผืดคล้ายกับค้างคาวซึ่งในบางชนิดก็สามารถพ่นไฟออกมาจากปากได้ด้วยต่อมาจะเป็นประเภทที่สองที่ถูกเรียกว่าไวเวิร์นไวเวิร์นเป็นมังกรชนิดเดียวที่มีขาสองขาส่วนทางด้านขาหน้าและปีกก็จะเป็นส่วนเดียวกันเลยเหมือนกับว่าเจ้ามังกรชนิดนี้ยังไม่มีขาหน้าหรือแขนของมันนั่นเองต่อไปจะเป็นมังกรที่ถูกเรียกว่าเดรก เดรกจะคล้ายกับดราก้อนแต่จะแตกต่างกันตรงที่พวกมันไม่มีปีกและไม่สามารถบินได้แต่การที่พวกมันบินไม่ได้ก็แลกมาด้วยกับความเร็วที่มากขึ้นแถมในบางสายพันธุ์ของเดรกก็มีความแข็งแรงและสามารถพ่นไฟได้เหมือนกับดราก้อนเช่นกันต่อไปลินเวิร์มเป็นมังกรที่ไม่มีปีกคล้ายกับไวเวิร์นทว่าจะมีแผงคอที่ทำให้ดูแตกต่างจากไวเวิร์นก่อนหน้าต่อมาแอมฟิเทียมังกรที่มีลักษณะคล้ายกับงูบางก็มีปีกเหมือนนกหรือบางสายพันธุ์ก็มีปีกเหมือนค้างคาวซึ่งมังกรชนิดนี้มีความรวดเร็วที่โดดเด่นเอามากๆและประเภทสุดท้ายเป็นมังกรที่ถูกเรียกว่าเวิร์มคล้ายกับประเภทแอมฟิเทียก่อนหน้าแต่จะไม่มีขาหรือถ้ามีขาขาก็จะเล็กมากๆทว่ามังกรชนิดนี้จะมีรูปร่างที่ยาวกว่าแต่จะไม่เหมือนกับแอมฟิเทียที่มีลักษณะคล้ายกับงูโดยทั่วไปแล้วมังกรสายพันธุ์ต่างๆเมื่อได้เจอกับมนุษย์พวกมันจะเลี่ยงการปะทะและบินหลบหนีไปแต่ทว่ามันใช้ไม่ได้กับมังกรประเภทเวิร์ม เวิร์มส่วนใหญ่เมื่อได้เจอมนุษย์มักจะตรงเข้าทำร้ายในทันทีและในบางครั้งพวกมันก็ไม่ได้ตั้งใจจะจับมนุษย์เป็นอาหารแต่เพียงแค่เข้ามาจัดการกับมนุษย์ที่ขวางหูขวางตาก็เท่านั้นซึ่งในส่วนของมังกรประเภทเวิร์มก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังในประเทศอังกฤษอยู่มากซึ่งเจ้ามังกรตัวนั้นมันก็มีชื่อว่าแลมเบอร์ตันเรื่องราวของแลมเบอร์ตันย้อนกลับไปในอดีตในช่วงยุคสงครามครูเสดชายหนุ่มคนหนึ่งเขามีนามว่าจอห์นแลมเบอร์ตันเขาเป็นชายหนุ่มที่ค่อนข้างแตกต่างจากคนอื่นไม่ค่อยชอบพิธีรีตองเรียกได้เลยว่าเป็นคนนอกรีตเลยด้วยซ้ำจอห์นมักจะชอบการล่าสัตว์เป็นชีวิตจิตใจทุกคนที่ได้รู้จักจอห์นแลมเบอร์ตันก็ได้ต่างพากันชักชวนให้เข้าโบสถ์แต่เด็กหนุ่มจอมซนกลับไม่สนใจ เขามักจะหลบหนีไปตกปลายิงนกอยู่เป็นประจำทำให้ทุกคนที่ได้รู้นั้นเอื่อมระอาเป็นอย่างมากและในวันหนึ่งจอห์นก็ทำเหมือนเคยเขานั้นเบี้ยวการไปโบสถ์และไปตกปลาอยู่ในป่าระหว่างนั้นจอห์นได้เจอเข้ากับชายแก่คนหนึ่งซึ่งชายแก่คนนี้ก็ได้บอกกับจอห์นว่าถ้าจอห์นไม่ยอมไปโบสถ์เขาจะต้องเจอเข้ากับเรื่องร้ายๆซึ่งถึงแม้ว่าเด็กหนุ่มจอมซนจะได้รับคำเตือนจากชายชราเขาก็ยังไม่สนใจและยังคงตั้งใจตกปลาต่อไปจนในที่สุดจอห์นก็ได้ตกปลาได้แต่ทว่าสิ่งที่จอห์นตกขึ้นมามันกลับไม่ใช่ปลาแต่เป็นเหมือนกับเจ้างูหน้าตาน่าเกลียดตัวหนึ่งซึ่งจอห์นที่ไม่สามารถทนดูความน่าเกลียดของมันไหวก็ได้รีบปลดเบ็ดและโยนมันลงไปในน้ำอย่างรวดเร็ววันเวลาได้ล่วงเลยผ่านไปนานหลายปีเจ้างูตัวน้อยที่จอห์นเคยตกได้ก่อนหน้าวันนี้มันได้เติบโตกลายมาเป็นมังกรเวิร์มตัวใหญ่แถมเจ้าเวิร์มตัวนี้มันยังมีพิษสงมากคนในหมู่บ้านเริ่มสังเกตเห็นว่าวัวของพวกเขาจะหายไปซึ่งนี่มันก็มาจากฝีมือของเจ้าเวิร์มตัวนี้และเมื่อเจ้าเวิร์มมันได้เติบโตจนเต็มวัยมันก็ได้ทำการแสดงพลังอำนาจโดยการขดตัวรอบภูเขาแถมมันก็ยังคงคอยสร้างความเสียหายแก่บ้านเมืองที่อยู่ใกล้เคียงเจ้าเวิร์มได้ออกอาละวาดกินสัตว์เลี้ยงต่างๆของชาวบ้านจนหมดสิ้นชาวบ้านที่ไม่สามารถทนอยู่ต่อไปได้ก็ได้อพยพหนีหายไปทำให้อาหารของเจ้าเวิร์มตัวนี้ลดน้อยลงและเมื่อมันไม่สามารถหาอาหารได้มันก็ได้หันหน้าและให้ความสนใจไปในปราสาทแลมเบอร์ตันโดยที่ในระยะเวลานั้นพ่อของจอห์นแลมเบอร์ตันก็เป็นเจ้าของปราสาทนี้พ่อของจอห์นพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อต่อกรกับเจ้าเวิร์มแต่ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้นักรบที่ถูกส่งไปก็ล้วนแต่ถูกฆ่าตายทั้งหมดจนในท้ายที่สุดพ่อของจอห์นก็ทำได้เพียงส่งเครื่องบรรณาการให้กับเจ้าเวิร์มตัวนี้เท่านั้นเหตุการณ์ยังคงดำเนินต่อไปแบบนี้เรื่อยๆจนเวลาได้ล่วงเลยมานานกว่าเจ็ดปีในที่สุดตัวของจอห์นแลมเบอร์ตันที่ได้ถูกส่งตัวไปรบในสงครามครูเสดก็ได้กลับมาและเมื่อเขากลับมาจอห์นก็ได้ทราบข่าวเกี่ยวกับเวิร์มตัวนั้นจอห์นรู้ได้ทันทีว่าเจ้าเวิร์มตัวนี้จะต้องเป็นสิ่งที่เขาเคยเจอในตอนเด็กซึ่งจอห์นก็คิดว่าโชคชะตาของเขาจะต้องกำจัดเจ้าเวิร์มตัวนี้ให้ได้ตัวของจอห์นแลมเบอร์ตันก็เลยไปขอคำปรึกษากับพ่อมดที่เขานับถือซึ่งพ่อมดก็ได้ให้คำแนะนำมาว่าให้จอห์นนำเงี้ยงที่มีความแหลมคมนำมาติดอยู่ให้ทั่วชุดเกราะหลังจากนั้นก็ให้ล่อเจ้ามังกรไปฆ่าที่แม่น้ำทว่าถึงแม้ว่าพ่อมดจะแนะนำวิธีการจัดการกับมังกรมาแต่ตัวของพ่อมดก็ได้เตือนกับจอห์นไปว่าหลังจากที่ฆ่าเจ้ามังกรได้ให้ฆ่าสิ่งมีชีวิตแรกที่เขาเห็นหลังจากที่มังกรตายซึ่งถ้าจอห์นไม่ทำตระกูลของเขาจะต้องโดนคำสาปซึ่งตัวของจอห์นก็รับปากและวางแผนกับพ่ออย่างดิบดีจอห์นได้สวมชุดเกราะที่เต็มไปด้วยเงี่ยงตามคำบอกของพ่อมดซึ่งก่อนที่จอห์นเลมเบอร์ตันจะไปจัดการกับเจ้าเวิร์มเขาก็ได้นัดแนะกับพ่อว่าถ้าหากตนสามารถจัดการกับมังกรได้แล้วจอห์นก็จะทำการเป่าเขาสัตว์สามครั้งเพื่อเป็นสัญญาณให้พ่อปล่อยเจ้าหมาที่ถูกจับไว้ออกมาซึ่งจอห์นก็จะจัดการกับเจ้าหมาตัวนี้เพื่อจัดการกับคำสาปตามที่พ่อมดได้บอกไว้หลังจากที่วางแผนจนเสร็จสรรพจอห์นก็ได้ล่อเจ้าเวิร์มไปที่แม่น้ำซึ่งทางด้านของเวิร์มเมื่อมันเห็นจอห์นมันก็ได้พุ่งตรงเข้าไปรัดทันทีแต่ด้วยความที่ชุดเกราะของจอห์นนั้นเต็มไปด้วยเงี้ยงสุดแหลมคม สุดท้ายร่างของเจ้าเวิร์มก็ได้ถูกเฉือนจนขาด และเศษซากของมันก็ได้ตกลงไปยังแม่น้ำ โดยปกติแล้วพลังอำนาจของเวิร์มตัวนี้ มันจะสามารถต่อร่างกายที่ถูกตัดออกไปให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ แต่ในครั้งนี้เจ้าเวิร์มไม่สามารถทำสิ่งที่มันถนัดได้เลย เพราะว่าชิ้นส่วนของมันได้ตกลงไปยังแม่น้ำ ซึ่งแม่น้ำก็ได้พัดพาชิ้นส่วนของมันหายไป เลยทำให้ในที่สุดเจ้าเวิร์มตัวนี้มันก็ได้สิ้นชีพลง ทางด้านจอร์จหลังจากที่เขาจัดการกับเจ้ามังกรเสร็จแล้ว เขาก็ได้เป่าเขาสัตว์เพื่อเป็นสัญญาณให้กับพ่อรู้ ทว่าพ่อของจอห์นกลับดีใจเกินเหตุ จนได้ลืมปล่อยหมาออกมา แถมยังวิ่งออกมาหาจอห์นเป็นคนแรกอีก ทำให้จากคำบอกเล่าของพ่อมด จอห์นจะต้องจัดการกับสิ่งมีชีวิตชนิดแรกที่เขาได้เจอหลังจากที่มังกรตาย ทว่าจอห์นก็ไม่สามารถตัดใจลงมือได้ ซึ่งว่าถึงแม้จะมีการปล่อยหมาออกมาให้จอห์นจัดการ แต่มันก็ไม่สามารถลบล้างคำสาปตามที่พ่อมดได้บอกไว้ สุดท้ายตระกูลของจอห์นแลมเบอร์ตันก็เลยถูกสาปผลของคำสาปทำให้ตระกูลแลมเบอร์ตันไม่เคยได้ตายภายในบ้านของตัวเองมานานกว่าสามชั่วอายุคน แต่ละคนต้องจบชีวิตลงห่างไกลจากบ้านเมืองที่ตัวเองรัก ซึ่งเจ้าสิ่งนี้ทุกคนก็เชื่อว่ามันเป็นคำสาปของเจ้าเวิร์มแลมเบอร์ตันตัวนั้นนั่นเองครับและจากเรื่องราวที่ทุกคนได้ฟังมาจนถึงตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นมังกรสายพันธุ์ไหนก็ล้วนแต่มีความน่าเกรงขามและน่ากลัวอยู่ทั้งนั้น ในปัจจุบันก็ยังมีการกล่าวถึงมังกรอยู่มากมาย ก็เลยทำให้ผู้คนยังคงรู้จักเกียรติศักดิ์ของเจ้ามังกรเป็นอย่างดี และว่าถึงแม้จะยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ว่ามังกรมีจริงหรือไม่ ทว่าผู้คนที่ได้ยินคำว่ามังกรก็ล้วนแต่พากันนึกถึงสิ่งมีชีวิตที่สุดแสนจะทรงพลังกันทั้งนั้น ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นเครื่องการันตีและยืนยันได้เลยนะครับ ว่ามังกรเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่ง รวมถึงยังมีพลังอำนาจ จนทำให้ผู้คนมากมายทำการบูชาและนับถือมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของมังกรในตะวันตก ใครที่ชอบเรื่องราวบันทึกของโลกเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อไปด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นและผิดพลาดไปทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังผลงานของพวกเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวบันทึกของโลกเรื่องต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ